เพราะงั้นคน เห็นร่างกายของตนพิสูจน์พิจารณาร่างกายตนที่เป็นรูปเป็นร่างดินน้ำไฟลมเนี่ยมันก็หลุดพ้นในร่างกายง่าย มันยึดว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันง่ายมันไม่ถาวรไม่ยากหรอก เพราะเป็นรูปหยาบเป็นภายนอก มีสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายภายนอกให้เห็นให้รู้ชัดๆอยู่แล้ว ทีนี้เพราะ เห็นความเจริญก็ดีความเสื่อมก็ดีการเกิดก็ดีการตายก็ดีของร่างกายใครๆก็อาจสามารถร่วมรู้ นอกจากตัวเราเองเห็นคนอื่นก็ร่วมรู้ร่วมยืนยันพูดกันรู้เรื่อง รูปหยาบเนี่ยจับต้องร่วมกันได้หมด มันเสื่อมก็ดีมันเจริญก็ดีเห็นได้กันได้ เป็นรูป นะรูปร่างเสื่อมตายไปก็เห็นโดยโดยกันเห็นเห็นด้วยตา ชัดๆนะว่ามันไม่เที่ยงมันยึดไม่ได้ ก็ต้องจำนนต่อสัจจะยอมเบื่อหน่ายคลายกำหนัด แต่กายที่หมายถึงจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นสิ มันเป็นรูปละเอียดที่ปุถุชนผู้ไม่ได้ยินได้ฟังไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า จะไม่อาจเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นในจิตเป็นต้นนั้นได้เลย พระพุทธเจ้าก็ตรัสนี่ก็ลอกคำ ตรัสของพระพุทธเจ้าโคตรมาเลยใช่ไหม ข้อนั้นเพราะเหตุว่า จิตเป็นต้นนั้นอันปุถุชนมิได้ฟังไม่ได้ศึกษารวบรัดถือเอาไว้ด้วยตัณหา ยึดถือด้วยทิฏฐิว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราดังนี้ นี่คำตรัสของพระเจ้าโคตรมา ดังนั้นเริ่มต้นการศึกษาพุทธศาสนาพระเจ้าทรงชี้ว่าต้องเริ่มต้นการศึกษาให้มีผัสสะ เริ่มต้นศึกษาให้มีผัสสะแล้วเกิดเวทนาจึงจะทำใจในใจกันได้ก็ที่เวทนานี่แหละ ตามทฤษฎีโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด ซึ่งมีทั้งโพชฌงค์เจ็ดและมรรคแปดปฏิสัมพัทธ์กันอย่างมีระบบ ปฏิสัมพัทธ์กันอย่างมีระบบ ความเป็นจิตใจ คือเจโตเนี่ย จิตใจเราเรียกเจโต ความเป็นจิตใจ แต่ไม่มีวิชาวิชาคือปัญญา มีจิตใจแต่ไม่มีวิชาไม่มีปัญญาจนสามารถทำใจในใจ มนสิกโรตินะจนสามารถทำใจในใจของตน ให้เป็นบุญ ให้เป็นบุญได้ให้มันชำระกิเลสทำใจในใจของตนให้ชำระกิเลส จึงต้องเกิดภพ เพราะงั้นคุณไม่สามารถทำให้จิตมันชำระกิเลสได้มันก็ต้องเกิดภพ มันต้องเกิดขึ้นในใจของตนให้ได้อยู่นั่นแหละ ก็ทำความเป็นชาติขึ้นในใจตนอยู่ร่ำไป เพราะคุณทำไม่ได้มันก็ต้องเกิดอยู่ร่ำไปเพราะมันยังอยู่อะ นอกจากมันจะเสื่อมมันจะถอยลดทศนิยมลงมา มันก็เสื่อม แต่ถ้าคุณไม่ เพิ่ม มันก็เสื่อมไปจนกระทั่งสุดท้ายจบแต่ทุกคนเพิ่ม จะทศนิยมน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันเพิ่มมันก็จะเพิ่มขึ้นไปถ้ายิ่งเพิ่มทศนิยมมาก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  ก็แน่นอนมันยิ่งปมภพเป็นชาติที่ ตัวโตตัวใหญ่มากขึ้นนะใช่ไหม ผู้ใดสามารถทำใจในใจ มนสิกโรติเนี่ย ของตน ให้ไม่มีความเป็นชาติ ได้จริง ภพก็ไม่มีในใจของผู้นั้น เห็นไหมถ้าใครเข้าใจความเป็นชาติ ไม่ให้เกิดจริงๆเลย นะ เพราะงั้นผู้ใดทำใจให้ใจก็ต้องทำอย่างนี้ให้ได้ จะให้เกิด นี่คือการปฏิบัติธรรมมีผลสำเร็จ ภพนั้น ได้แก่นรกกับสวรรค์ ภพเนี่ยได้แก่นรกกับสวรรค์ในจิตคนในจิตของใครก็แล้วแต่ของตนเอง ชาติ คือจิตใจมันเกิดเป็นตัวเป็นสัตว์นรก แล้วก็เกิดเป็นสัตว์สวรรค์ หรือ ฟังดีๆนะตรงนี้ ไม่ได้เกิดเป็นสัตว์นรกไม่ได้เกิดเป็นสัตว์สวรรค์หรอก แม้แต่ชาติที่คนหลงทำจิตว่าง ฟังดีๆนะไม่ใช่นรกไม่ใช่สวรรค์นะ ทำจิตว่างหลงทำจิตว่างด้วยมโนมยอัตตา ทำจิตว่างโดยมโนมยอัตตานะ คืออรูป ไอ้ตัวจิตว่างนี่คืออรูปแห่งความว่าง ที่สำเร็จด้วยจิต มโนมยอัตตาเป็นอัตตาตัวหนึ่งเป็นอรูป ทำความว่าง ตัวนี้แหละเป็นภพ สร้างความว่างเนี่ยสร้างอารูปเนี่ยแห่งความว่างนี่เสร็จทำจนได้ เพราะยังอวิชชาอยู่ เขาทำเสร็จ ภพจิตว่างดังกล่าวนี้มันปั้นรูปขึ้นมาหลง หลงติดกันหลงสร้างภพอันนี้เป็นมโนมยอัตตา สร้างขึ้นเป็นขั้นอรูปเลย นะตรงนั้นเติมตัวอออ่างใช่ขั้นอรูปอรูปธรรม เติมออ่างตัวขั้นอรูปเลยเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ใช่ขั้นรูปนะขั้นอรูปเลยอรูปธรรมที่สำเร็จด้วยจิตตน ปั้นเองนะ ปั้นตัวนี้ปั้นเองปั้นขึ้นมาจึงเรียกว่านิรมานกาย จึงเรียกว่านิรมานกายคือองค์ประชุมของการทำเองรูปนามของคุณคุณปั้นเอง นิรมานเนี่ยใกล้กันกับคำว่านิมิต นะแปลว่าสร้าง นิระจริงๆแปลว่าไม่ มานะแปลว่าใจ มันไม่ใช่ใจ แต่มันก็ใจ คุณสร้างมันขึ้นมาโดยไม่รู้อ่ะ มันไม่ใช่ธาตุรู้นะ มันเป็นธาตุว่าง
ธาตุอะไรนะ
ว่าง
ธาตุว่าง
มันไม่รู้อะไร คุณสร้างธาตุว่างขึ้นมา นิรมานขึ้นมา
นิรมิต
ถ้ามันมีรู้มันเป็นใจ ทีนี้มันไม่มีรู้ มันว่าง
สร้างความไม่รู้
เออ สร้างความไม่รู้สร้างความว่าง